ค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
แมนคลิปแรกค่ะ
ค่ะ คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วฝันเมื่อไรคุณแม่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะมื้อนี้มาตามคุณแม่วันที่ 8เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะบอกสู่ฟังในคุณแม่ฝันแนวใด
ฝันว่าย่างไปในทงหน้าข้างหน้าน่ะนะไปเห็นกบตัวบักน้อยหนึ่งตัวหนึ่งก็เลยมาบอกพ่อใหญ่นี่เด็กหน่อยมันก็เลยว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาตึกเอากบเด้อกบตัวบักใหญ่หนึ่งเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
บ้านนี่ตึกเอาไปกบมันก็มุดลงในขี้ตมแล้วก็ไปโจกเอาโจกเอาขึ้นมาอย่าขามเด้อพ่อใหญ่มันตัวใหญ่เอาเหลือมันทอเด็กหน่อยตัวว่า
กบตัวทอเด็กน้อย
กบตัวทอเด็กหน่อย
โอ้
บักน้อยตาเหลือมมุ่งมุ่งกบกะเก่าเนาะ
ค่ะ กบกะเก่า
แหกะหา
แหวานกบบ่คะ
แม่นเอาแหวาน
อืม
แหกะหา
ค่ะ
ขามันกะสี่
มันถือขาบ่หรือจั่งใด
ถือว่าโตเนี่ยล่ะเอาตีเอาขามันนำ
โอ้เตียวขานำคุณแม่ให้มา 954แม่นบ่
5 5 9 4
594
แมน
สิให้594 ในความฝันนี่
แมน แมน
อืม ฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆ
ฝันจำนี่แหล้วพ่อใหญ่เพิ่นกับอันนี้ก็บ่ให้บ่อยากให้เพิ่นคานนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็อาเพิ่นมาเอิ้นอะพี่นางพี่นางเพิ่นว่ามาไปอันเทปูนซอยข่อยแน่เพิ่นว่า
อืม
เทปูนซอยข่อยแน่เทแล้วเทแล้วนะเพิ่นคนคิงดู อัน
อืม
เพิ่นว่าเทปูนแล้วจะย้ายไปไสเด้อเขาจะเอากับแกมมาให้กินเพิ่นว่า ก็ไปนั่งกินกับแกมนั่งอยู่เสาปลายบ้านเพิ่นพอดี บ้านเลขที่เพิ่นก็94
อืม บ้านเลขที่เพิ่น94
แม่นปัจจุบันนี่ล่ะ
อืม
พี่น้องก็ของ
เพิ่นเอาหยังมาให้คุณแม่กิน
กับแกมเบิดทุกอย่างปลาหมึกปลาหยังนี่อันนี้เอามาเก็ดกับแกมเนาะ
อืม บัดนี้คุณแม่กินเหล้านำบ่หรือจั่งใด
ลวกปลาหมึก กินเบียร์กินเบียร์พากันกินเบียร์
กินเบียร์พร้อม
กินเบียร์เพิ่นเมาแม่บ่เมา
อืม
โอ้ยบ่ทันได้อิ่มอยู่ก็เลยว่ากินอีกคนเด้อว่าก็กินกินจนว่า
ค่ะ
หาก
อืมกินจนอ้วก
หากแตก
คุณแม่นี่ได้อ้วกแม่นบ่
กินจนอ้วก อ้วกแล้วมันเมาแห้ง
โอ้
อิ่มแห้ง
คุณแม่กินจนอ้วกว่าซั่นท่านผู้ชม อายุของคุณแม่จักปี
63
63เต็ม
แม่น
เพราะว่าคุณแม่เกิดเมษาแม่นบ่
แม่น
63เต็มย่าง64เนาะ
ค่ะ
ค่ะพ.ศ.เกิดนี่เกิด
2504
2504ค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดฝันว่าได้กินบ่ว่าสิกินหยังก็สร้างกินจนอิ่มจนเต็มจนหาก
ค่ะ
อายุกับพ.ศ.เกิด
วิกว่าหัน
อย่าลืม
ตีเอาบ่เป็นตีเอาบ่เป็นกะคู่กับน้ำสาง
ค่ะ อื
กะตีเอาบ่เป็น
ม ค่ะ
กะซื้อแต่04 044มันก็ออกมา
อืม ค่ะ เสียดายเนาะคุณแม่เนาะ
เสียดาย
ค่ะบ่เป็นหยังมีเขามีหลุด
ห มูกะสี่ขาก็บ่ตีเอาขามัน
ค่ะ อืม แล้วคุณแม่ก็น้ำซีอยู่แล้วผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชม มีเขามีรุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ คุณแม่นี่สถิติเขามา7-8งวดซ้อนเนาะค่ะ หลุดแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
แม่น
งวดนี้เอาใหม่
แต่ผู้ฝันเองก็ยังถือก็ว่าถือเนาะตัดเอาบ่เป็น
ค่ะ งวดนี้เอาใหม่ค่ะ คุณแม่ถือว่าฝันดีเนาะค่ะ
ค่ะ ฝันดี
ฝันต้นวีค
ฝันต้นนี้
ถือว่าฝันดี เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ
กะโมเพิ่นก็นอนอยู่โรงพยาบาลพ่อใหญ่นั่นก็นอนโรงพยาบาลก็ย่างมาหาได้เมื่อคืนนอนไปอีกเสือบสอง เพิ่นย่างมาหาฝัน
ฝันบ่หรือจั่งใด
พ่อใหญ่อันนี้ตัดตีนเพิ่นน่ะนะ
โอ้
ว่านี่มาให้เบิ่งแน่ตีนละจ้อยจอยแล้วบ่นุ่งเสื้อแล้วใส่แต่ สงขาสั้นมาไม่เบิ่งในตีนตีนแดงจริงๆ
โอ
ห้า
้
ห้าได้ตีนหาเนาะ
ค่ะ หาหยังล่ะคุณแม่
ห่วยห้าก็สิ50แล้ว
50เพราะว่าฝันตีนเพิ่นเป็นแผลแม่นบ่
ตีนเป็นแผลมาให้เบิ่งแน่ก็เลยหาฝายผูกแขนเอาเอิ่นขวัญเพิ่น
อืม
มันสิออกน้ำ อายุพ่อใหญ่แวงอายุเท่าใดพ่อใหญ่เป็ด
อายุจักปีเนาะคุณแม่
โอ้ซ้ำพ่อโต67 67
67 ปี
แม่นอย่าง67อย่าง68นี่
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นอยู่โรงพยาบาลแม่นบ่คะ
แม่นเพิ่นก็อายุซ้ำกันกับพ่อคาทหารนำกัน
67 ปี
แม่น
พ.ศ.เกิด
25 พ.ศ.
50 50 50แม่น
500แม่น อายุซ้ำกันคาทหารพร้อมกันมือเดียวกัน50
500 ค่ะ
อาจสิมาอยู่เด้อบ่แน่
บ่แน่เนาะคุณแม่ค่ะ
แม่น
ขอถามคุณแม่ ที่คุณแม่ฝันเห็นกบนี่กบจักตัว
กบตัวเดียว
กบตัวเดียวหว่านแหเอา
ว่านแห ลงไปมันมุดลงไปในขี้ตมแล้วก็โจกขึ้นเอาขึ้นมาอู้มันเป็นตะหักเว้ยตัววายาขามันเด้อพ่อใหญ่
ค่ะ
มันตัวใหญ่เอาเหลือ
ตัวใหญ่ซ้ำเด็กน้อยเลย
ตามเด็กหน่อยเฮ็ดตัวปุอยู่มันตกกบงามวะ
ในความฝันนี่คุณแม่ตีให้ตัวใดนอจำได้บ่ หาหยังก็
594
594เนาะเลข3 ตัว
ค่ะ ค่ะ
บ้านคุณแม่ก็มาฝันต่อไปอีก
กันต่อ
ฝันว่าได้ไปนั่งกินกับแกล้มอยู่เสาเฮือนเขาเจ้า
เจ้างานบ้านปลายบ้านเขาเจ้าเขา
ป้ายบ้านเลขที่
ไปเฮ็ดอัน งานซอยเขาน่ะนะไปเทพื้นไปเทพื้นซอยแน่
ค่ะ ไปเทพื้นปูนบ่คะ
แม่นก็ไปเตะแล้วเพิ่นว่าเจ้านั่งอยู่นี่ละเพิ่นว่านั่งไปนั่งในปลายบ้านเขา
ค่ะ
นั่งอยู่นี่ละเพิ่นว่าอันเที่ยวกับแก้มมาให้กินเพิ่นว่าเอาเบียร์น้องเมาเพิ่นว่าก็กินนำกันกับเพิ่นเพิ่นก็เมา
อืม อืม
เจ้าของก็เมา เมาจนอ้วกแตก
อืม โอ้ คุณแม่ในความฝันนี่คุณแม่เห็นป้ายบ้านเลขที่เพิ่นบ่ในความฝัน
เห็นแล้วนอนก็นั่งอยู่ซื้อป้ายพอดี
เห็นเลขเลยแม่นบ่
ป้าย นั่งพิง เห็นป้ายอยู่ล่ะเห็นบ้าน
เห็นป้ายเลข94
94บ้านเลขที่มันก็94อีหลี
โอ้
ก็ไปเบิ่งแล้วย่างไปเบิ่งแล้วมื้อเช้า
ค่ะ ว่ามันตรงกันบ่
ตรงกันบ่มัน94
ค่ะ ในความฝันนี่คุณแม่ก็ให้94เด้เนาะคุณแม่
ค่ะ
บ้านเลขที่94เลข2โตเนาะ
94 2 ตัว
ค่ะ บาดนี้คุณแม่ก็มาฝันต่อไปอีกในคืนเดียวนี่ฝันอยู่3เทื่อ
มาเข้าห้องน้ำ ค่ะฝันอยู่3เถื่อมาเข้าห้องน้ำบัดนี้มาฝันชี้แจงนี่มาเห็นฝันเห็นอาวเพิ่นมานี่
อืม ค่ะ
มาเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกเพิ่นว่าอันหมอนั่นไปว่าหมอนั่นไปตื้อกบเพิ่นว่านะ ไปตื้อกบเพิ่นก็ได้อยู่ตัวละอุ้ยว่าเจ้ามาแต่โรงพยาบาลจะมามื้อใดกำลังมาฮอดเพิ่นว่า มาเด้อเบิ่ง ได้สายสิญจน์ก็เลยไปเอาสายสิญจน์ดึงเอาตัวนี้นี่ทั้งหัวนี่
ค่ะ
ก็เลยผูกแขนให้เพิ่น
ในความฝันน่ะผูกแขนให้เพิ่นพร้อม
ผูกแขนให้เพิ่นพ่อ้
โอ
ก็เลยพศเกิดเพิ่นนั่นพศ500
พ.ศ. 500 เนาะ
พศ 500เบิ่งให้ข่อยเบิ่งในตีนเจ้ายังแดงจีคืงอยู่เนาะตัวว่า
อืม
มันก็แดงจีคืงอยู่แต่ว่ามันม่นเข่าได้
อืมมันเป็นกลมๆบ่คะ
มันม่นเป็นม่นเป็นกลมๆเข่าแต่ว่าทางตัดนะมันสิตัดยาวเลยนะ
อืม ค่ะ
มันเป็นกลมๆเขาก็เลยว่าโอ้มันสิเศร้าแล้วล่ะก็เลยว่า
อืม ในความจริงนี่ก็คือเพิ่นบ่สำบาย ใบเลื่อยตัด
แม่
เท้าเนาะ
แม่น
ใบเลื่อยตัดฝ่าเท้า อยู่โรงพยาบาล
แม่น
แล้วคุณแม่นี่ฝันเห็นว่าเพิ่นมา
ฝันว่าเพิ่นมาก็เลยว่ามาเฮิงปานไหนกำลังมาฮอดเพิ่นว่ามาฮอดก็ย่างมาเลย
โอ้ โอ
บ่นุ่ง้ฮอดเสื้อ
เสื้อก็บ่ใส่
เสื้อก็บ่ใส่เราเป็นคนป่วยนะ
อืม ค่ะ คุณแม่ก็เลยสิให้พ.ศ.เกิด
พศเกิด
กับอายุเพิ่น
ห้า แม่น
อายุนี่67 ปี
67ก็พอนี่ล่ะพศเดียวกันพศเกิดเดียวกัน
ค่ะ พ.ศ.เกิดนี่ก็500เนาะ
ค่ะ
2500พ.ศ.เกิดเพิ่นค่ะ
แม่น
เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมของแม่ค่ำในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี้เนาะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีหยังแล้วขอให้เก็บซี่โศกๆมันหมานเด้อมันหลุดไปหลายวีกแล้วหลุดไปหลายงวดแล้ว
กำลังรุด2งวดค่ะ คุณแม่
หลุด2 งวดบ่
ค่ะ กำลังรุด2งวดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดที่3นี่ให้มาเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะให้มาขอให้มีโชคกับแม่ค่ำสุขูสุคนค่ะ คุณแม่นี่เพิ่นฝันคืนเดียวอยู่3เทื่อค่ะท่านผู้ชมตัวเลข เพิ่นก็ย่อให้แคบลงเนาะคุณแม่เนาะตัวเลขก็บ่หลายโตค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้แน่ค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำ ขอบคุณแม่ค่ำหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี่ค่ะ แม่ค่ำนี่เพิ่นฝัน3เทื่อในคืนเดียวเพิ่นว่าค่ะเทื่อแรกนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นกบตัวบักใหญ่เพิ่นว่าตาแดงจึงคืงตัวดำคึกมึกเพิ่นว่า ตัวซ้ำเล็กน้อยเลยเพิ่นว่าแต่ว่าหันมีตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะนางเฮ็ดโจโคอยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยไปเอิ้นสามีเพิ่นเนาะค่ะเอาเหมาหว่านเอาเพิ่นว่าสามีเพิ่นนี่ก็เลยเอาเหมาหว่านเนาะค่ะ เลยได้มาเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าในฝันแรกเนาะค่ะ แล้วแม่ค่ำเพิ่นก็ตีตัวเลขให้ก็คือ594เพิ่นว่า5นี่ตีมาจากแหเพิ่นว่า9ตีมาจากกบเนาะค่ะ ส่วน4นี่ตีมาจากกบ4ขาเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เลข3ตัว594เนาะค่ะ เลขตีจากฝัน มาฝันที่สองบัดนี้แม่ค่ำนี่เพิ่นฝันต่อมาอีกฝันที่สองคือฝันว่า มีคนนี่มาเอิ้นเพิ่นไปเตะปูนซอยเพิ่นว่า คนกับคนหูจักกันนี่ละในหมู่บ้านนี่เพิ่นว่า ไปเตะปูนซอยแน่ว่าซั่นแม่ค่ำก็เลยไปเพิ่นว่าไปก็ไปเตะเตะจนแล้วเพิ่นว่าพอแล้วแล้วก็เลยไปนั่งเศร้าเมื่อยอยู่เสากลางเพิ่นว่า เสากลางเนี่ยติดบ้านเลขที่ไว้พร้อมเพิ่นว่าแง้นขึ้นไปเห็นบ้านเลขที่เนาะค่ะเห็นเลข94เพิ่นว่าค่ะ วงกลมให้เนาะค่ะ แล้วสักพักหนึ่งก็มีเจ้าของบ้านเพิ่นย่างมาเป็นผู้หญิงเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า เจ้าเศร้าเมื่อยท่าเด้อว่าซั่นนั่งอยู่นี่ละว่าซั่นข้อยสิไปเอากับแกล้มมาสู่เจ้ากินเพิ่นว่าค่ะ เจ้าของบ้านนี่ก็เลยเอากับแกล้มมาเพิ่นว่ามีเบียร์มาพร้อมเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มีปลาหมึกทอดเพิ่นว่า แล้วก็มีหลายอย่างเพิ่นว่า กินนำกันสองคนเพิ่นว่า เจ้าของบ้านก็เมาเพิ่นว่า แม่ค่ำก็เมาเพิ่นว่า กินอิ่มหลายเมาหลาย จนอ้วกออกมาเพิ่นว่า เจ้าของบ้านก็อ้วกแม่ค่ำก็อ้วกเพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำเพิ่นก็เลยตีตัวเลขให้ในความฝันนี่เนาะค่ะ กับตัวเลขที่เห็นนี่มันตรงกันเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้94มาเนาะค่ะ เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่เฮือนหลังนั่นพร้อมเนาะค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ที่เห็นในฝันพร้อมเนาะค่ะ เพิ่นเห็นในฝันนี่94เพิ่นว่าพอยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็เลยย่างไปเบิ่งบ้านเลขที่หลังนั่นเนาะค่ะ หลังที่เพิ่นฝันเกี่ยวนี่เนาะค่ะ เรียนเลขที่ก็94คือกันเพิ่นว่าค่ะ ตรงกันเป๊ะเลยเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้94มาเน้นวงกลมเนาะค่ะ ส่วนฝันที่สามแม่ค่ำนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นญาติเพิ่นนี่ล่ะ ในความเป็นจริงแล้วญาติเพิ่นผู้นี้นี่ เกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะ ใบเลื่อยตัดเท้าเนาะค่ะ ตัดเท้ายังนอนอยู่โรงพยาบาลบ่ทันออกจากโรงพยาบาลเลยเพิ่นว่า แต่ว่าในความฝันนี่ฝันว่าเพิ่นมา ในความฝันนี่เสื้อบ่นุ่งเนาะค่ะย่างมา แม่ค่ำก็เลยถามว่าเอ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วบ่มาหึงบันไดมามื้อนี้ละเพิ่นว่าค่ะ ตอบแม่ค่ำเนาะค่ะว่ามามื้อนี้ละว่าซั่นเห็นแต่เท้านี่เป็นแผลมาเพิ่นว่าค่ะ แล้ว ญาติเพิ่นผู้นั้นก็เลยถามแม่ค่ำเนาะค่ะถามแม่ค่ำว่า เป็นจังไดสามีแม่ค่ำนี่ได้กบบ่เพิ่นว่าค่ะแม่ค่ำก็เลยตอบว่าได้อยู่เนาะค่ะ ได้อยู่เพิ่นว่าในความฝันก็ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะแม่ค่ำเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาเนาะค่ะ เลข3ตัวก็คือ500เนาะค่ะเป็นพ.ศ.เกิดของญาติเพิ่นเนาะค่ะ เลข3ตัวตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าญาติเพิ่นนี่ คล้ายๆว่าดวงจิตหรือว่า ฝันเกี่ยวนี่เพิ่นออกมาจากโรงพยาบาลเนาะค่ะแต่ความเป็นจริงยังอยู่ในโรงพยาบาลเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้พ.ศ.เกิดของญาติมาเนาะค่ะส่วน67นี่เป็นอายุของญาติเนาะค่ะญาติอายุ67ปีอายุของญาติตรงกันกับอายุของสามีแม่ค่ำเนาะค่ะสามีแม่ค่ำที่แบกแหไปวานเอากบฝันแรกนี่ก็อายุ67ปีคือกันเนาะค่ะ ส่วน63อย่าง64นี่เป็นอายุของแม่ค่ำเองเนาะค่ะ แม่ค่ำอายุ63อย่าง64ปีเพราะว่าแม่ค่ำนี่เพิ่นฝัน ว่าเพิ่นได้กินเนาะค่ะกินเบียร์จนเมาจนอ้วกเพิ่นว่ากินอาหารจนอิ่มเพิ่นว่า ก็อย่าลืมติดอายุแม่ค่ำไว้นำเนาะค่ะพ.ศ.เกิดของแม่ค่ำก็คือ04เนาะค่ะแม่ค่ำเกิดพ.ศ. 04ท่านผู้ชมทุกท่านก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้เป็นแนวทางของแม่ค่ำในงวดวันที่16พฤศจิกายน2567นี่ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้เขาจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ